ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานีกันตังครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นไปจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ผู้โดยสารจะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถกรุณาใช้ความระมัดระวังในการก้าวขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี ชะอำ หัวหิน เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ
For your own safety, do not lean or put any part of your body outside the train during boarding. Thank you.